สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ระลอกนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีถ้าเทียบกันแล้วนะคะอาจจะเทียบได้กับปี 2563 หรืออาจจะหนักหนากว่าปี 2563 ด้วยซ้ำไปนะคะเนื่องจากว่าพฤติกรรมของฝนนั้นมีความเข้มค่อนข้างสูงในการที่จะตกหนักตกแช่นานฝนมาชุดแรกน้ำก็ท่วมไปแล้วยังมามีระลอกที่2มาซ้ำเติมอีกนะคะปริมาณน้ำฝนในรอบหลังนั้นอาจจะใกล้เคียงหรือมากกว่าอยากชวนคุณผู้ชมดูภาพเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะมีภาพที่เทียบให้กันเห็นต่างช่วงเวลากันนะคะนี่เป็นภาพของสะพานแขวนที่คีรีวงศ์คือจะมีช่วงเวลาในภาวะปกตินะคะจากนั้นถัดมาเป็นภาพกลางคืนเมื่อคืนนี้น้ำพัดแรงจริงๆนะคะ แล้วก็ กลับมาที่สภาพของน้ำล่าสุดเช้านี้นะคะ เมื่อสว่างแล้วเนี่ยก็มีผู้ที่ไปบันทึกภาพก็บอกว่าสภาพสะพานยังไม่เสียหายยังพอจะใช้การได้แต่หากเป็นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยคงจะไม่ไหวจริงๆนะคะ ดิฉันได้ขอคำอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะคะที่จู่ๆก็มีน้ำหลากแรงจากทางนายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะที่ได้ช่วยอธิบายแบบนี้นะคะว่าน้ำที่มาส่วนใหญ่มาจากเทือกเขาหลวงนะคะก็บริเวณของคีรีวงศ์ลานสการ่อนพิบูลนะคะที่ไหลผ่านจริงๆแล้วมันจะมีเส้นทางน้ำก็คือคลองเสาธงกับคลองท่าดีแต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำมาแค่ทางนี้ค่ะน้ำมาจากทุกทิศทุกทางแล้วก็มาล้อมตัวเมืองนครศรีธรรมราช เพราะตัวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่ไม่ได้ไกลจากทางเทือกเขาหลวงนะคะคือพอน้ำมาลงจากเขาหลวงใช้เวลาประมาณ10กว่าชั่วโมงเท่านั้นน้ำมาถึงตัวเมืองได้เลยนะคะ แล้วน้ำก็มาเข้าที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชทีนี้ถ้าเราถามถึงว่าเรื่องการระบายน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยมันจะทำได้ยากทำได้ง่ายยังไงก็พบว่าพื้นที่ของเมืองนครศรีธรรมราชเขามีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ค่อนข้างเยอะคือตัวเมืองเนี่ยเป็นสิ่งปลูกสร้างเยอะหมู่บ้านจัดสรรเยอะมากนะคะพื้นที่เนี่ยเป็นลักษณะราบแบนพอราบแบนการระบายน้ำด้านท้ายที่จะลงทะเลมันไม่ค่อยดีค่ะมันก็เลยระบายน้ำลงไปใช้เวลานานทีเดียวนะคะ ปัจจัยสำคัญก็คือฝนที่ตกแช่หนักแล้วก็นานในพื้นที่ดินอุ้มน้ำไม่ไหวปริมาณน้ำฝนนะคะถ้าสำรวจในพื้นที่รอบนี้เกือบ 400 มิลลิเมตรในรอบ 24 ชั่วโมงมีหลายจุดด้วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นที่สิชล 394 มิลลิเมตรที่ท่าศาลา 358 มิลลิเมตรส่วนอำเภอเมืองนะคะ 387 มิลลิเมตรคือนอกจากจะมีน้ำที่หลากมาจากเทือกเขาหลวงแล้วก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องแบบนี้ในพื้นที่นะคะภาวะแบบนี้จะอยู่นานแค่ไหนภาวะแบบนี้ระบายน้ำจะทำอย่างไรนะคะลองฟังจากทางรองผู้อำนวยการสทนช.ค่ะ
ผมว่าน่าจะประมาณสัก2-3 วันแล้วครับฝนที่น่าอาจจะคลี่คลายลง แต่สถานการณ์น้ำท่วมน่าจะอยู่เป็นสัปดาห์ในบางพื้นที่นะครับและบางพื้นที่ต้องใช้ระยะเวลาในการระบายพอสมควรครับผมเพราะว่าพื้นที่แบนอย่างเช่นปากพนังเช่นหัวไทรเชียรใหญ่พวกพื้นที่ที่ริมทะเลครับจะค่อนข้างใช้เวลาในการระบายพอสมควรครับผม
ช่วง ค่ะ
มีคำประกาศเตือนสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมระดับน้ำในเมืองนครศรีธรรมราชจะสูงสุดในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเพราะฉะนั้นมีคำย้ำเตือนออกมาค่ะว่าพยายามขนของขึ้นที่สูงและพยายามอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงอย่างเร่งด่วนนะคะสามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของทางจังหวัดได้แล้วก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าตอนนี้แต่ละจุดเนี่ยไม่สามารถระบุความเสียหายหรือว่าความหนักเบาได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องประเมินเองนะคะว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ดำเนินการที่จะอพยพออกไปส่วนสุราษฎร์ธานีนะคะในภาพรวมเนี่ยค่ะทิศทางก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องชัยยาบ้านดอนกาญจนดิษฐ์ดอนสักนะคะในการระบายน้ำเนี่ยจะมีลำน้ำสายสั้นอยู่หลายจุดแต่ว่าแรงระบายน้ำหลักๆจากแม่น้ำตาปียังทำได้ดีนะคะของสุราษฎร์ธานีซึ่งจะแตกต่างจากนครศรีธรรมราชค่ะ